วันนี้เราจะมาคุยกันเกี่ยวกับตัวสรุป Live Patch 1.1 นะครับ โดยผมจะให้ข้อมูลตัวละครไปด้วยนะครับ ว่าตัวละครมันสามารถทำอะไรยังไงได้บ้างจุดเด่นจุดด้อยมันคืออะไรนะครับ แต่ว่าจะไม่ลงรายละเอียดเยอะมากจะพูดแค่เท่าที่ Official พูดเท่านั้นนะครับ แล้วก็จะมีบอกว่าคือกิจกรรมอะไรด้วย โดยเราจะเริ่มกันที่กิจกรรมก่อน และก็ค่อยไปพูดถึงตัวละครไม่ว่าจะเป็นน้อง Silver Wolf หรือน้องหลัวช่า หรือว่าน้อง Yu Kong ฉะนั้นถ้าพร้อมแล้วสรุปอีเวนต์กันก่อนเลย อีเวนท์ที่ 1 จะเป็นการ login แจกตั๋วอันนี้ง่ายฝุดๆครับ คุณ login ครบ 7 วันเอาไปเลยตั๋วกาชาทอง 10 ใบครับระยะเวลาตั้งแต่ 7 มิถุนาถึง 18 กรกฎาคมนะครับ อันนี้วันที่ 3 จะได้ตั๋ว 2 ใบ และวันที่ 7 จะได้ตั๋ว 3 ใบที่เหลือวันละใบครับ ต่อไปจะเป็นกิจกรรม Star Hunt Game ครับ ตรงนี้คือคุณจะไปไล่ลบสเปรย์นั่นแหละครับ เอาเป็นว่าอีเวนต์มันจะเป็นอีเวนต์ที่คุณได้ Light Cone 4 ดาวของ Silver Wolf นะครับ Official ไม่ยอมบอกว่ามันทำอะไรได้ แต่ทุกคนน่าจะรู้กันอยู่แล้วนะ โดยอีเวนต์นี้จะเริ่มตั้งแต่วันที่ 7 ถึง 19 มิถุนายนนะครับ ต่อไปจะเป็นกิจกรรมที่คุณจะได้รับตัว Modeling Resin อันนี้มานะครับ ซึ่งอันนี้คือของที่ทำให้คุณสามารถเลือก option หลักของ Relic สีทองที่คุณจะทำการ craft มาได้นั่นเองครับ เราจะมีได้จาก BP แล้วอันนึง แล้วก็ได้จากตัวกิจกรรมอันนี้ด้วยนะครับ กิจกรรมอันนี้จะเริ่มในวันที่ 9 ถึง 26 มิถุนายนนะครับหมายความว่า patch ต่อๆไปเราก็จะได้ไอ้นี่มาเพิ่มอีกแน่ๆ เท่ากับว่าเรามีโอกาสได้ patch ละประมาณ 2 อันบวก ก็ไม่รู้ว่าเขาจะใจดีกับเราแค่ไหนนะ ส่วนกิจกรรมต่อไปจะเป็นกิจกรรม Stellar Flare นะครับ ตรงนี้คือเริ่มวันที่ 28 มิถุนายนถึง 10 กรกฎาคมครับ กิจกรรมนี้เนี่ยจะให้ตัว Track Destiny แทนนะครับ แล้วก็จะให้ตัวเศษ Relic มานะครับ ซึ่งในเศษ Relic อันนี้ทุก ๆ 100 อันจะสามารถ craft Relic ได้ 1 อัน แต่ถ้าคุณจะไป craft สีทองแล้วเลือก option คุณก็ต้องไปใช้ Modeling Resin เมื่อกี้นี้นะ แล้วก็จะมีกิจกรรมตบท้ายก็คือตัว Calyx คูณ 2 ครับ ตรงนี้จะให้หมดเลยทั้ง EXP Light Cone แล้วก็ Trace โดยผมจะขอแนะนำแบบนี้นะครับ การที่คุณไปฟาร์ม Calyx ไม่ว่าจะเป็น EXP ตัวละครหรือ Light Cone แล้วก็เงินเนี่ย มันจะตันที่ระดับความยากสุดท้ายตอนเลเวล 50 ครับ แต่ว่า Trace เนี่ยจะไปตันตอนระดับความยากที่เลเวลบุกเบิกของคุณคือ 60 นั่นเอง ฉะนั้นถ้าคุณยังไม่ 60 อย่าเอาคูณ 2 ไปลงที่ Trace ครับ แต่ถ้าคุณ 60 แล้วจะฟาร์มอะไรก็ฟาร์มมันได้หมดที่ระดับสุดท้ายแล้ว แล้วก็จบเรื่องของคูณ 2 เมื่อกี้นี้ไปก็จะเป็นตัว Lab Assistant in Position นะครับ ตรงนี้ก็จะให้เป็นเพชรเรานะครับ เอาเป็นว่าเขาให้เราไปกระทืบมอนนั่นแหละครับ โดยจะเริ่มตั้งแต่วันที่ 19 มิถุนายนถึง 3 กรกฎาคมครับสำหรับตู้ครึ่งแรกนะครับก็จะเป็นตู้ Silver Wolf ที่จะมาพร้อมกับพี่ Dan heng Astra แล้วก็เซอร์วัลนะครับ ตู้นี้เนี่ยผมมองว่าตัว4ดาวดีมากๆนะครับ เดี๋ยวเราจะคุยกันที่ตัว 5 ดาวก่อน ซึ่งนั่นคือน้อง Silver Wolf มันเองครับว่าน้องทำงานอะไรยังไงได้บ้างนะครับสำหรับเรื่องของการทำงานจุดเด่นหลักๆของน้องเลยก็คือ skill ของน้องที่สามารถบังคับให้ศัตรูแพ้ธาตุได้ตามธาตุของฝั่งเราที่มีอยู่นั่นเองครับ โดยตรงนี้มันไม่สามารถแปะซ้ำไปแบบ everything จริงกระเบลธาตุได้นะครับ มันจะเลือกจากธาตุฝั่งเราที่ฝั่งศัตรูไม่มี แล้วก็จะบังคับให้มันติดขึ้นมาได้นะครับนี่คือจุดขายหลักๆของ Silver Wolf เลยครับผม ซึ่งนอกจากการที่จะสามารถบังคับให้แพ้ธาตุได้แล้วเนี่ยยังมีการที่เวลาเราโจมตีใส่เขา เขาจะมีโอกาสติด debuff 3 ประเภทครับ แต่มันจะ random นะครับ ก็คือลด Attack ลด Speed หรือลด Defense นั่นเองครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าคุณต้องการจะทำให้ได้มากกว่านี้ คุณสามารถใช้ ulti ของน้องเพื่อทำการลด Defense ของศัตรูได้ด้วย แล้วก็ทำ damage ได้ครับ ตัวคูณ damage ก็เยอะประมาณหนึ่งด้วยครับ แต่ผมไม่ค่อยเชียร์ให้ทำน้องเป็น damage เลยในตอนช่วงต้นนะครับ แนะนำว่าถ้าจะเล่นน้องจริง ๆ การที่จะเอาน้องมาใส่เพื่อบังคับให้ศัตรูแพ้ธาตุในฝั่งที่เรามีมันดีกว่าครับ เพราะว่าเราสามารถเลือกตัวละครให้เราปั้นมาเสร็จๆแล้ว แต่ธาตุที่หัวมันมันไม่มีให้มันมีได้นั่นเองครับ ส่วนเรื่องเทคนิคของน้องจะ simple ง่ายๆเลยนะครับ คือเวลาน้องกด skill เทคนิคใส่ตัวอะไรมันจะตีเลยนะครับ ทุกตัวจะถือว่าโดนน้องเบรกไปเลยครับ จะคิดเท่ากับ 60 point ซึ่งก็เท่ากับว่าคุณทำการโจมตีปกติใส่ศัตรูตัวนั้นแล้วแพ้ธาตุ2ครั้ง โดยตรงนี้มันไม่สนใจธาตุที่หัวมอนนะครับ ทุกคนโดน 60 หมดถ้าเราหวดไปนั่นเองครับ ดังนั้นถ้าเกิดว่าคุณจะปั้น Silver Wolf ในตอนช่วงแรกเนี่ยผมจะเชียร์ว่าการใส่เสื้อเป็น Astra การสร้างสถานะเพื่อบังคับให้เขาโดนแพ้ธาตุกับรองเท้า speed เนี่ยตอบโจทย์มากๆ ส่วนปลายเกมเดี๋ยวเราค่อยมาคุยเรื่องรายละเอียดกันอีกทีหนึ่งน้องมีดีที่ debuff ทำให้ศัตรูแพ้ธาตุเดียวกับที่เรามีได้นั่นเองนะครับ ส่วน path ที่น้องใช้เนี่ยก็จะเป็น path ลบล้างครับ ซึ่งเมื่อกี้ก่อนหน้านี้เราก็คุยกันไปแล้วน้องมันจะมีตัว light cone จากกิจกรรมมาให้ด้วยอยู่แล้ว อันนั้นก็สามารถใช้ได้นะครับ แล้วก็มันได้ฟรีมาด้วย ส่วนของเวลน้องก็ใส่ได้เช่นเดียวกันนะครับ เพราะว่าศัตรูที่ติด debuff อยู่เนี่ยจะโดนเราทำ damage แรงขึ้น 24%แล้วก็ skill จะทำ damage ได้แรงขึ้นด้วยนั่นเองครับ ยังไงมันใช้ได้ตั้งแต่เป็น stat 5ดาวแล้วครับ แต่ผมว่าเดี๋ยวรอ 4 ดาวฟรีมาก่อนแล้วเราค่อยว่ากันดีกว่า ส่วนสำหรับตัวละคร 4 ดาวของตู้นี้เนี่ยจะแจกเป็นพี่ Dan heng นะครับ ตัวนี้จะเก่งจากการที่เราสามารถใช้ skill เพื่อลด speed ของศัตรูได้ครับ เราสามารถ buff speed ตัวเองได้ทำให้ไม่จำเป็นต้องทำ speed อะไรครับ มันสามารถมี speed สูงได้ตั้งแต่ต้นเลยมีติดแค่เล็กน้อยคือโหดจัด OP เลยทันที แล้วก็ulti แรงมากถ้าศัตรูติดลดความเร็วอยู่ครับ มันลดซ้อนกับพี่เวลได้นะ Astra เนี่ยจะเป็นตัวละครที่เน้นเบรกศัตรูที่เป็นมอนเดี่ยวได้ดีมากๆจากการใช้งาน skill ครับ แล้วก็สามารถ buff attack เพื่อนได้จากการจ่าย skill นี่แหละครับ โดยตัวละครตัวนี้สามารถ buff speed ทั้งตี้ได้อีก 2 turn ด้วยครับ ถือว่าเป็นตัว buff และตัวเบรกในตัวเดียวกันได้ค่อนข้างดีเลย จะมีปัญหาแค่ถ้ามอนกระจัดกระจายกันจากจุดเด่นในเรื่องเบรก จะกลายเป็นจุดเด่นในเรื่องแจก ATK แทนนั่นเองครับ ส่วนตัวเซอร์วัลเนี่ยเป็นตัวละครที่ใช้งานดีมากๆกับ monster ประมาณ 3 ตัวครับ เพราะว่าเวลาตีปกตินอกจากที่จะตีธรรมดาแล้ว จะมีการตีใส่ศัตรูที่มีการติดสถานะช็อตไฟฟ้าและโดน damage อีกหนึ่งฮิตแยกด้วยนะครับ แต่ตรงนี้มันไม่เบรกให้คุณนะ ซึ่งคุณสามารถแปะช็อตไฟฟ้าได้ง่ายๆด้วยการจ่าย skill นั่นเองครับ โดยมันเบรกดีด้วยนะ ตัวที่จ่าย skill เนี่ยจะโดนไปเลย 2 ข้อก็คือ 60 point ครับ ส่วนตัวข้างๆเนี่ยโดนตัวละข้อก็คือ 30 point ครับ ส่วน ulti คือโดนเต็มๆเลยทุกตัวในจอ แล้วก็ต่อระยะเวลาช็อตไฟฟ้าไปได้อีกนั่นเองครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าคุณมีอีเดลอน4เนี่ย เวลาใช้ท่าไม้ตายคุณจะแปะสถานะช็อตไฟฟ้าได้ด้วยแล้วนะครับ ฉะนั้นไม่จำเป็นต้องจ่าย skill ก่อน คุณกด ulti ได้เลยเช่นเดียวกันนะ โดยส่วนตัวแล้วผมก็เลยให้ภาษีตัวละคร 4 ดาวของตู้ Silver Wolf ดูดือมากๆนะครับ ต่อไปจะเป็น light cone ของตู้ Silver Wolf นะครับ ตู้ Silver Wolf เนี่ย light cone 5 ดาวคงไม่ได้บอกว่ามันทำอะไรได้ใน Live Official นะครับ ฉะนั้นผมก็เลยพูดไม่ได้นะ แต่ว่าเรื่อง 4 ดาวเนี่ยเดี๋ยวผมจะมีพูดอยู่แล้ว และจะมีทำคลิปแยกออกมาเมื่อ ข้อมูลมันออกแล้วก็ลองใช้งานจริงนะครับฉะนั้นรอก่อนแล้วกันนะครับเรื่องของ 5 ดาวแล้วก็ 4 ดาวที่เป็นของอีเวนต์ส่วน 4 ดาวผมจะพูดถึงของประสานก่อนแล้วกันนะครับอันนี้การทำงานคือเมื่อคุณทำการโจมตีคุณจะได้พลังงาน 8 หน่วยครับขอแค่ทำการโจมตีก็ได้แล้วนะซึ่งอันนี้จะมีตัวใช้ดีๆอยู่เหมือนกันนะครับก็คือตัวละครอย่าง Astra เนาะเพราะว่ามันมีการเพิ่มเอฟเฟกต์ทำลายล้างด้วยถึง 56% ที่ขัด 5 นะครับแต่ต้องแจ้งแบบนี้ก่อนนะครับว่าด้วยความที่ตัวละครอย่าง Astra เนี่ยมันเป็นตัวละครที่กดใช้ ulti และได้ speed การที่เราได้พลังงานฟื้นฟู 8 หน่วยต่อการโจมตีซึ่งตรงนี้นับค่าพลังงานที่คุณได้เพิ่มเติมจากสร้อยได้นะครับผมลองเช็คแล้วมันเลยทำให้ใช้ดีได้ครับแล้วก็ช่วยเรื่องเบรกมันเร่งให้เรากด ulti ได้บ่อยขึ้นนั่นเองครับมันจะมี 3 ดาวอีกเวอร์ชัน1เหมือนกันแต่ว่า 3 ดาวเนี่ยมันได้ stat น้อยเกินไปมันจะตายง่ายฉะนั้นอันนี้ผมมองแล้วภาษีดูดีมีแค่กับ Astra นะครับกับตัวอื่นผมเฉยๆมากๆเลยครับแต่จริงๆของตัวหน้ามันน่าใช้กว่านะต่อไปจะเป็นของน้องเซอร์วัลนะครับอันนี้ข้อดีคือพอคุณเข้าการต่อสู้ปุ๊บคุณได้พลังงานเลย32หน่วยครับแล้วก็ถ้าไม่ตายคุณจะแรงขึ้นแต่เวลาคุณไปเล่น content ยากๆคุณเข้าการต่อสู้ครั้งเดียวแล้วคุณเจอมอนหลาย wave เลยไงมันเลยไม่ได้ใช้มันเลยเป็นของวิ่ง world ฉะนั้นผมไม่แนะนำโอเคจบแล้วก็จะเป็นอันล่าสังหารครับสำหรับล่าสังหารเนี่ยเหมือนจะดีแต่ผมมองว่าไม่ดีนะครับถึงแม้ว่ามันจะมีหน้าน้องกุ๊กไก่อยู่ในแผ่นกระดานแต่มันไม่ดีครับเหตุผลง่ายๆเลยก็คือน้องที่จะใส่อันนี้จะเป็นตัวละครที่ไม่ได้อยากจะกด ulti ครับเพราะว่าผลสำหรับการโจมตีปกติกับ skill มันจะแรงขึ้น 48% ได้เป็นโบนัสความเสียหายนะครับจะได้เป็น2เท่าถ้าไม้ตายของคุณมันเต็มอยู่ซึ่งน้องไก่ก็อยากกดไงฉะนั้นส่วนตัวผมมองว่าตัว Subscribe for more เนี่ยไม่ได้น่าใช้ในตัวละครที่มีในปัจจุบันเท่าไหร่ครับอย่าลืมนะชูฉางอะถ้าไม่กด ulti คุณจะไม่สามารถปรับให้ตัว skill ของคุณฟันออกมาและมี damage เพิ่มออกมาอีกได้นะไอตัว Sustain นะสำหรับตู้ครึ่งหลังเนี่ยผมจะพูดที่ตัวหลัวชาก่อนนะครับแล้วถึงไปพูดที่ตัวหยีคงนะครับโอเคเพื่อไม่เสียเวลาไปเลยตัวหลัวชาเนี่ยหลักๆจุดเด่นคือสามารถ heal โดยใช้เป็น ATK ได้นั่นเองครับนอกจากนี้คือจะมีเรื่อง auto heal ซึ่งจะไม่เสีย skill point ด้วยนะครับแต่เรื่อง auto heal เนี่ยจะ trigger ต่อเมื่อเพื่อนๆหรือตัวเรามีเลือด 50% ลงไปนั่นเองนะการติดตรงนี้จะติดได้2 turn ต่อ1ครั้งเท่านั้นนะครับโดยที่มันจะ heal เท่าๆกันกับจ่าย skill ทั่วไปเลยนะครับแถมถ้าเกิดว่าคุณมีการอัพ trace ปลดล็อกเพิ่มเติมแล้วเนี่ยสามารถล้าง debuff ได้ด้วยครับซึ่งตรงนี้พอคุณทำการ heal ไม่ว่าจะเป็นแบบใดก็ตามกดใช้เองหรือ auto คุณจะได้1 stack นะครับ stack ตรงนี้มันจะทำงานเมื่อคุณมีครบ2 stack นั่นเองครับการทำงานคือมันจะทำการกาง field ออกมาโดย field ตรงนี้นะครับถ้าเกิดว่าคุณทำการโจมตีใส่ศัตรูใครก็ได้นะครับจะได้ heal คิดจาก heal ของหลัวชานะครับซึ่งถ้าเกิดคุณทำ trace คุณโดนมอนตีก็ได้ heal อีกนะครับฉะนั้นอันนี้ดื้อมากๆเมื่อมีครบ2 stack แล้วครับส่วนวิธีการได้ stack เต็ม2เลยเนี่ยคุณสามารถใช้เทคนิคแล้วคุณเข้ามาก็จะสามารถเด้งไอตัว passive อันนี้ขึ้นมาได้เลยทันทีที่กลาง field ครับเพราะว่าเวลาคุณกดใช้เทคนิคปุ๊บคุณจะได้2 stack มาเลยนั่นเองนะครับส่วนถ้าไม่ตายก็ถือเป็นของดีสีสุริโยไทยเหมือนกันเพราะว่าทำ damage ใส่ monster ทุกตัวและ ล้าง buff ศัตรูทุกตัวด้วยครับแต่ว่าสามารถล้าง buff ได้เพียงแค่1อันต่อ1ตัวเท่านั้นมันมี buff 10 อันก็ล้างออกแค่ตัวละอันนะครับไอ้คำว่าล้างนี่คือมันล้างแค่เฉพาะตัวที่ล้างได้นะไอ้ buff บางประเภทมันล้างไม่ได้มันก็ล้างไม่ได้นะแต่ข้อดีจริงๆของมันคือมันสามารถช่วยเราเบรกจินตภาพได้ตอนที่กด ulti ครับเพราะมันโดนทุกตัวแล้วก็เบรกทุกตัวส่วนไอ้เรื่องล้าง buff มันได้ใช้แค่บางตัวเท่านั้นแหละฮะแต่ว่าจริงๆมันก็มีสถานการณ์ได้ใช้นะเชื่อผมฉะนั้นพูดง่ายๆคือพี่หลัวชาเนี่ยนอกจากใช้ ATK heal แล้ว auto heal ได้แล้วกลาง field แล้วเพื่อนตีได้ heal แล้วแกล้าง debuff ได้ทั้งเราแล้วก็มอนอีกต่างหากแม่เทพจริงๆคำเตือนใช้ ATK heal เท่ากับไม่มีเลือดไม่มีเลือดเท่ากับโดนลุมโทรมตายได้ฉะนั้นถ้าคุณไม่ค่อยดูแลแกเลยเนี่ยแกจะตายได้นะครับดูแลแกด้วยนะครับแกไม่ได้ใช้ HP นะครับแกใช้ ATK นะครับต่อไปคือน้องหวีคงนะครับสำหรับหวีคงเนี่ยจุดเด่นหลักๆก็จะเป็นเรื่องของการที่เราสามารถจ่าย skill แล้วเพื่อนเราจะได้ buff ครับโดยเวลาเราจ่าย skill แล้วเพื่อนจะได้ buff มา2 stack ครับไอ้ stack เนี้ยคนไหนใช้ก็กิน turn แล้วก็เสีย stack ไปเลยนะครับอันนี้พวกตัวละครได้ turn พิเศษอะไรเช่นพวกเซเล่ฆ่ามอนตายแล้วได้ไหลอะไรแบบนี้น่าจะไม่นับนะครับคิดว่านะครับลักษณะมันเหมือนจะเป็นแบบนั้นโดยตัว buff ตรงนี้จะเป็นการเพิ่ม ATK ให้กับเพื่อนครับแต่ว่ามันใช้แล้วมันหมดไปฉะนั้นพอมันผ่าน turn ไปเนี่ยคุณตัวนั้นสลับมาถึง turn ใช้เสร็จปุ๊บปั๊บมันก็จะหายไปฉะนั้นมันจะมีเรื่องของลำดับหลังจากที่กดใช้เป็นเรื่องสำคัญอยู่ด้วยนะครับและเรื่อง passive ก็มาช่วยน้องหวีคงได้ดีมากๆในการที่จะช่วยเบรกครับเพราะว่าจะสามารถเบรกหรือว่าเคลียร์ toughness ของ monster ได้เพิ่มขึ้นนั่นเองครับโดยตรงนี้จะใช้ได้แค่ turn ละ1ครั้งเท่านั้นนะครับส่วนตัว ulti ของน้องเนี่ยถ้าเกิดว่าในขณะที่เพื่อนเรามี buff จาก stack อยู่ไอ stack ที่เดิมมันให้แค่เฉพาะ ATK มันจะบวก Critical Rate และ Critical Damage เข้าไปด้วยเลยครับและนอกจากนี้คือน้องจะช่วยยิงมอนเดี่ยวให้คุณด้วยครับและยิงมอนเดี่ยวฮิตเนี้ยมันสามารถเบรกได้ดีมากๆด้วยเช่นเดียวกันนะครับน้องก็เลยช่วยเบรกได้แล้วก็ buff ได้แบบดีมากๆแต่ว่า passive น้องมันมาจากการตีปกติเท่านั้นนะครับ ulti มันไม่ได้ช่วยให้เบรกได้ดีขึ้นนะส่วนเรื่องเทคนิคของน้องเนี่ยผมบอกเลยว่าสุดยอดครับคุณจะวิ่งแว้นแบบ ทันทีครับผมแล้วก็คุณได้ stack มาด้วย2 stack ก็คือคุณไม่ต้องกด skill มาถึงมันได้ buff เลยนั่นเองครับจริงๆความดีมันคือเรื่องแว้นนี่แหละคือคุณจะวิ่งกันสนุกมากเพราะมันแว้นได้จริงๆแม่งน่าเปิดตั้งแต่หน้าตากับตัวละครแล้วจริงส่วนตัวละคร4ดาวนะครับตัวแรกก็จะเป็นเพล่าซึ่งจุดเด่นของน้องก็คือสามารถจะล้าง buff ได้แถมยังไปใส่ light cone ลด defense ได้อีกนะครับทำให้ทั้งตีปกติและก็ท่าไม้ตายของเราลด defense ได้ทั้งคู่แล้วมัน stack กันได้ด้วยนะครับหมายถึงว่ามันขึ้นซ้อนกันได้นะครับมันก็เลยใช้งานดีมากๆสำหรับตัวละครที่ปั้นมาเป็น support เลยเพราะว่าตัวน้องเองเนี่ยก็จะมีตัว trait ที่ทำให้เวลาตัวเองตีใส่ศัตรูแล้วได้พลังงานเพิ่มขึ้นอยู่ด้วยนะครับก็คือไอ้ trait อันนี้แหละเลยทำให้น้องใช้งานได้ดี มากๆครับเป็น support ที่ดีไม่เปลือง skill point และก็ล้าง buff ศัตรูได้เพียงแค่กด skill เท่านั้นนะครับส่วนตัวต่อไปจะเป็นน้องชิงชเวนะครับสำหรับน้องชิงชเวเนี่ยหลักๆคือเป็นตัวละครทำ damage ที่เป็นควอนตัมนั่นแหละครับแต่ว่าเป็น path ปัญญานะผมก็เลยไม่ได้ปั้นมาเพราะว่าหลายๆคนก็มีเซเล่แล้วก็เลยไม่ค่อยได้ปั้นน้องมาใช้งานแล้วครับถ้าเกิดว่าคุณมีเซเล่อยู่แล้วผมว่ายังไม่ต้องปั้นน้องก็ได้ครับถ้าไม่มีก็บอกไว้ก่อนว่าน้องจะเป็นตัวละครที่สามารถทำ damage ได้ในการจั่วไพ่พูดง่ายๆคือ การที่น้องกระตีแรงมันพึ่ง RNG ด้วยนะแต่ว่ามันมีวิธีล็อก RNG อยู่นะเอาเป็นว่าน้องเป็นตัว damage ควอนตัมก็แล้วกันครับซึ่งส่วนใหญ่ก็เปิดเซเล่กันไปหมดแล้วก็เลยทำให้ผมให้ภาษีตัวละคร4ดาวของตู้นี้เนี่ยน้อยกว่าตัวละคร4ดาวของตู้ Silver Wolf นะครับส่วนถามว่าแล้วจะเปิดระหว่าง Silver Wolf กับหลัวชาตัวไหนดีผมขอตอบง่ายๆเลยก็คือส่วนตัวแล้วผมเชียร์ให้เปิด Silver Wolf มากกว่าเพราะว่ามันบังคับให้ศัตรูแพ้ธาตุได้ครับส่วนตัวหลัวชาเนี่ยผมมองว่าถ้าเราอยากได้ฮิวตัวจริงๆเรามีไปหลูตัวไหนใช้ดีกว่ามันแล้วแต่สถานการณ์ครับแต่ถ้าถามว่าคุณสามารถหา heal slot อื่นจากตรงอื่นได้ไหมมันหาได้จากตัวหลุด rate และครบ300 roll มันดึงมาได้ไงครับแต่ว่า Silver Wolf เนี่ยมันบังคับแพ้ธาตุได้ผมเลยให้ภาษี Silver Wolf ดีกว่าครับต่อไปจะเป็น Light Cone ของตู้พี่หลัวชานะครับอันนี้เนี่ยมีของดีซุกซ่อนอยู่และผมเชียร์ Light Cone ตู้นี้ว่าน่าเปิดมากๆนะครับแต่บอกงี้ก่อนนะครับ5ดาวเขาก็ไม่ได้บอกว่ามันทำอะไรได้ไงเข้าใจใช่ปะมาคุยอันที่ผมเชียร์ก่อนเลย Dance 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 ครับหรือว่าที่เขาเรียกกัน DDD ข้อดีคือใครที่ใส่อันเนี้ยและกดท่าไม่ตายนะครับจะเร่ง action ฝ่ายตัวเองทันที 24% ถ้า R5 มันเป็นของที่ใช้และ utility สูงมากๆครับเพราะว่าการเร่ง action มันได้ทุกคนและพอกดปุ๊บมันได้ตั้ง 24% ใครๆก็ได้ฉะนั้นส่วนตัวผมให้ภาษีตัวนี้ดีมากๆครับส่วนของปัญญาเนี่ยจะเป็น Genius Response นะครับอันเนี้ยมันเหมือนจะดีแต่ว่ามันเนี่ยใช้ยากนะคือคุณจะได้ attack 32% ครับแล้วก็ถ้าคุณฆ่าศัตรูได้คุณจะได้ buff มา3 turn ซึ่ง buff ก็คือคุณจะได้ critical damage 48% ข้อเสียคือถ้าคุณไปเจอบอสที่มันไม่มีการเรียกลูกน้องแล้วคุณไม่ได้ปิดมอนตายเนี่ยมันจะลำบากครับเพราะว่าคนที่เป็นคนฆ่ามอนจะต้องเป็นคนที่ใส่ตัว Genius Response ด้วยนะครับมันก็เลยแอบใช้งานยากในกรณีที่คุณไม่เจอมอนกลุ่มนั่นเองนะครับฉะนั้นอันนี้ผมมองว่ายังไม่ได้ดูดีขนาดนั้นคือผมเชียร์ไปทาง Light Cone BP ของปัญญาสุดใจเลยไงอันนั้นมันน่าใช้จัดส่วนของผ่านลบล้างเนี่ยก็ของจือมากเลยครับคือเวลาที่เราทำการโจมตีใส่ศัตรูนะครับถ้าศัตรูมี debuff ที่ติดตัวอยู่จะโดน damage แรงขึ้น 24% ต่อ debuff ครับซึ่งสามารถ stack ได้3ชั้นก็คือ3 stack นั่นแหละครับรวมแล้วคือ 72% ครับเงื่อนไขคือศัตรูต้องติด debuff ครับแล้วอะไรมันนับเป็น debuff มั่งครับคนดูที่หัวมอนเลยครับถ้ามันขึ้นอะไรที่หัวมอนได้เยอะก็คือมันติด debuff เยอะครับไอเลือดไหลลมเฉือนช็อตไฟฟ้าเผาไหม้ลด defense ลด speed กักขังไอพวกนี้มันนับเป็น debuff หมดเลยครับถ้าคุณใช้ under condition ไอตัว good night and sleep well เนี่ยโคตรแรงฉะนั้นส่วนตัวผมก็เลยให้ภาษีตัว Light Cone ของตู้พี่หลัวชาจือมากๆส่วน5ดาวเดี๋ยวค่อยมาทำให้ตอนข้อมูลเกมมาหน่อยค่ะจ๊ะและสุดท้ายก็ขอจบไปด้วยพวกเราจะไม่ใช่ introvert กันแล้วครับเพราะว่าต่อจากนี้ไปเราสามารถแชทกับเพื่อนได้แล้วครับ สุดท้ายก็ถ้าคุณเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับอย่าลืม Subscribe กันด้วยนะบ๊ายบาย